อามาเดี๋ยวจะหมดเวลาน้องๆแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเรียนอีกจริงๆก็อยากให้ไลฟ์ต่อนั่นแหละเพราะคนดูเยอะ แต่ไปเรียนอีกนะจ๊ะ ดึกไม่ได้นะจ๊ะพรุ่งนี้คุณครูวิชาอะไรนะ
วัดและประเมินผลค่ะ
ชื่ออาจารย์อะไรอ่ะ
อาจารย์วันทิตาค่ะ
บันทิตา อาจารย์บันทิตาคนสวยค่ะ ถ้าพรุ่งนี้น้องๆง่วงในสายชั้นเรียนเนี่ย เดี๋ยวหนูจะฝากส้มเจนไปให้อาจารย์ไปหยิบส้มเจนมาสองห่อ
อ๋อเขาบอกว่าไม้ไม่มาเต้นเลย
เพลงช้าไม่ใช่ไหม
อ๋อ เออคุณพี่ก็
เออแต่ว่าพรุ่งนี้น้องไปเรียนอีกเหรอ
ไม่เรียนค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยขอบคุณมากนะที่มาขอบขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวพี่ฝากฝากส้มเจนให้อาจารย์บันทิตานะบอกว่าพี่ฝากไปแล้วก็บอกของีบหลับสักสิบนาที
ขอบคุณมากเลย
อ่ะ
นั่งหน้าจะด้วยแล้วนะ
อันนี้ฝากให้อาจารย์บันทิตาหนูเรียนวิชาอะไร
ค่ะ
เรียนของวิชากิจกรรมการจัดการสอนครับ
ชื่ออาจารย์อะไร
อาจารย์สุภกิจวิริยกิจครับ
สุภกิจคนหล่อครับผมอาจารย์สุภกิจครับ มีส้มเจนให้อาจารย์ครับพรุ่งนี้ขอน้องๆหลับในคาบสักสิบวินาทีฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจมไปทำความรู้จักอยู่แล้ว
อย่าลืมค่าตัวมึงคิดว่าถ้าเจนนี่ลืมลืมค่าตัวน้องในพรุ่งนี้มึงจะมีข่าวหน้าหนึ่งระดับไหนกันเลยทีเดียว ไม่ลืม นี่อ้าวอันนี้ไม่ใช่ค่าตัวนี่ก็ได้แล้วเนี่ยคนละแสนหนึ่งอันนี้หมอต่ออีกห้าอะไรก่อนนะคะ แล้วก็พรีเซนเตอร์เดี๋ยวคุยต่อเลยนะคะ อันนี้คนละแสน้
เย
อ้าวก็เมื่อกี้มันเราก็น้องก็ได้นอกอยู่ดีก็ลืมไปเลยอ่ะ
อ๋อเออมัน
ขอบคุณครับพี่เจมครับ
อ่ะยิวน้องยิวฮะ น้องยิวฮะ น้องยิวหยุดฮะยิวโอเค เดี๋ยวเราวันนี้เราจะขายของกันอีกสองตัวนะคะ นั่นก็คือครีมรักแร้ก่อน ตัวนี้มีของอ่าสามพันกระปุกใช่ไหม
ครับ
วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าเราจะไปช่วยน้ำท่วมนะคะ เราก็เลยจะขายตัวนี้ในราคาพิเศษ
แค่ อุ๊บ
แบบขออันนี้คือขอขอพูดตรงๆว่าคนที่จะกดตะกร้าได้ขอเป็นคนที่เงินเดือนไม่เกินหมื่นสองเพราะว่าตัวนี้คือทำมาเพื่อตอบโจทย์คนที่งบน้อยแต่อยากรักแร้หอมแล้วก็ สว่างขึ้น นะคะ ตัวนี้หนูจะให้ราคาพิเศษน้องมาหนูก็ใจกับทุกคนนะคะตะกร้ายังไม่มาหรอ
ตะกร้าโคตรสดเลยนะเห็นรูป
อุ้ยเรานี่เรายังเหลือครีมรักแร้ tone up กับสครับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สามอย่างเลยปะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราขึ้นสามอย่างพร้อมกันแล้วก็ห้านาทีสุดท้ายได้ไหม
หมดแล้ว เจอยัง
เชื่อได้อ่ะ
ถ้าเดี๋ยวไอ้ขึ้นสามอย่างพร้อมกันมายมาหาพี่หน่อย
เพิ่มไปแล้ว
tone up อยู่ไหนอะ tone up ไม่ใช่โลชั่นแต่เป็น tone up tone up อยู่ไหนอะพี่แนน
นี่นี่ค่ะโทษครับ
เดี๋ยวให้มายทาก่อนเดี๋ยวครีมรักแร้ให้หนูขาย
อู้
อู้เอ้ย
อุ้ยดีอันนี้ดี
อันนี้จังหวะดีเปลี่ยน
กูแม่ อันเนี้ยใส่ไว้แค่เนี้ยมีของพอใช่ไหม แต่วันไปแต่วันกันนะ
พอ
โอเคนะคะ
แล้วก็ tone up จากปกติ สามร้อยเก้าสิบ ร้อยให้เก้าสิบเก้าบาท
ครับ
สครับสามซองจากอ่าสองร้อยหกสิบเจ็ดร้อยให้เก้าสิบเก้าบาทครีมรักแร้จาก
ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ พี่ให้ เก้าสิบเก้า บาท
ครับ
จับเวลาขายของ ห้า นาทีสุดท้ายก่อนน้องๆกลับบ้าน กดเวลาค่ะ กดเวลา
เย้ กิ้งบิงบิง
อ่ะจบห้านาทีนะคะทั้งสามอย่างเก้าสิบเก้าบาทค่ะทุกคน
ร้อยยี่สิบล้านใจ
เก้าสิบเก้าบาทค่ะอ่ะในเทียบสองข้างให้พี่ดูหน่อย
ป๊าดมัน
หู
นี่
จริง ดีปะ นี่แกแล้วเห็นไหมพอมันแห้งอ่ะมันจะไม่เหนียวเหนอะหนะเห็นไหมมันเหมือนเราไม่ได้ทาอะไรอ่ะ
ใครบอก tone up หมดยังไม่หมดพี่
ใช่ มันไม่วอกเลย
ธรรมชาติด้วยค่ะ
เห็นไหมและนี่คือน้องเป็นคนผิวคล้ำนะไม่ใช่ว่าผิวน้องขาวอยู่แล้วนะคะทุกคน
เทียบสองข้าง
เทียบสองข้างนี่ เดี๋ยวพี่ให้ไปชอบไหม
จะบ้า
พี่ให้ไปเพื่อนในแก๊งมีกี่คน
เอาทั้งห้องไปเลยแม่
คบกันอยู่สองคน
สี่
อืม
ห้า หกค่ะ
หกคน
เดี๋ยวไปหยิบของทุกอย่างอย่างละหกเซต
น้อง
ฝากเพื่อนทุกอย่างเลยนะ
มึงกูมึง
อันนี้เอาไปให้เพื่อนในแก๊งแล้วก็หนูมีเพื่อนในแก๊งกี่คนอย่าบอกว่าร้อยคนนะ
ก็ หกสิบกว่าคนครับ
ในห้องเรียนใช่ไหมหนูมีกี่คน
ห้องเหรอคะ ห้องหนูมี
แม่รักแร้หมดแล้วค่ะ
เท่าไหร่อะ
ครีมรักแร้หมดเหรอ
นี่เหลือยี่สิบเก้า
ยังไม่ได้ปั๊บที่อ่ะ
เติมเติมสักสามพันเวลายังไม่หมดเติมสามพันครีมรักแร้ขายได้อยู่แต่ตอนแรกอะว่าจะเอาไป
หกคน
เก้าสิบเก้าทั้งร้านให้ห้านาทีค่ะ ห้าสิบหกคนงั้นเดี๋ยวพี่เอาไปให้วันที่ไปเล่นคอนเสิร์ตดีกว่าเนาะบอกอาจารย์ว่าเดี๋ยวไปเล่นการกุศลนะคะแล้วก็
นัดคิว
นัดคิวค่ะ เดี๋ยวครีมรักแร้เดี๋ยวเติมให้ค่ะ
ครับ
อีกสามนาทีสุดท้ายนะคะเป็น ทุกคนถ้าเกิดว่าได้ราคานี้ไปแล้วเวลาพวกเราขายกลับมาไอ้นี่ให้เราหน่อยนะ
รีวิว
รีวิวให้หน่อย วันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคงถ่ายคลิปอะไรแยกนะเพราะว่าไม่มีของขายแหละ เจอกันอีกทีไรหน้าของหมดทุกอย่างเลย
รับงาน
อยู่นู่น
อาครีมรักแร้เติมให้แล้วค่ะ tone up กดได้เลยนะแบบไม้นะคะ
กดแล้ว
สองข้างลูกอืม
กดจึงใจได้เพชรไม่รู้
เห็นไหมมันแห้งแล้วเห็นไหมเมื่อกี้มันดูน่ากลัวใช่ไหมแต่ตอนนี้แห้งแล้ว
ใช่ดูธรรมชาติแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ต้องเกิดไปทีนี้
เนี่ยพอมันแห้งแล้วทีเนี้ยแกถูอะไรกับพี่มันก็ไม่ติดแล้วเห็นไหม
คืออะไรอ่ะ
ล้างก็ไม่ออกแล้วนะก็จะทายได้อยู่ข้างเดียว
เดี๋ยวข่าวอยู่ข้างเดียวพรุ่งนี้
สบู่อะไรก็ไม่มีแล้วเหรอที่รัก ไว้รอบหน้าเนาะจะเตรียมของให้พร้อมกว่านี้
มีชายยิวอีกพันบ้านหลุด
งั้นเดี๋ยวส้มเจนชายเดี๋ยวเราขายกันสองคนตอนน้องกลับติดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวให้น้องดึกแล้ว อ่ะอีกกี่นาทีอ่ะเอ้า อุ้ยพี่เลทมาตั้งสี่นาทีอ่ะ พี่เลทมาสี่นาที
อุ้ย อะไร
หู
โอ้
หู
เดี๋ยวนี้ เออ
เอาเริ่มเริ่มเขาดาวเขาดาวเขาดาว
ปรบมือ เข้าดาวเข้าดาวค่ะ
มามี เขาดาวค่ะเขาดาว
คุณแม่เข้าดาวไม่ต้องเข้าดาวแล้ว
เอ้าไปแล้ว
เกินแล้ว
เจ็ดล้านแล้ว
เย้
ลิ้นจี่ยังไม่มาหรอ
เนี่ยเมื่อกี้บอกคุณฟูก็คุณดูแสงกว่าได้ค่ะ วางปุ๊บ วางมาเลยแล้วก็รีบมาเลย
จริงเหรอ ว่าจะให้ลองให้ลองไม้ขายลิ้นจี่รู้ว่าขายได้หรือเปล่า
แม่
ถ้าไม้ขายได้ก็ให้เป็นพรีเซนเตอร์ลิ้นจี่ได้
แต่ว่าเนี่ยแกมาแล้วนะวางได้ปุ๊บแล้วก็มาเลย
ไกลปะ
ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยน่าจะแบบประมาณสิบนาทีได้ไหม
ไกลอยู่นะชั่วโมงต้อง นะ
พี่ขอสี่ทุ่มพี่ให้เพิ่มได้ไหม
ไม่ต้องเพิ่มก็ได้แต่ว่าอยู่อยู่ได้ครับ
อยู่ได้ได้ค่ะอยู่ได้ค่ะ
ว้าว แล้ว
แฟนแฟนคลับจะว่าอะไรเจนนี่ไหมถ้าเจนนี่รอสี่ทุ่ม
ไม่ว่าครับ
ไม่ว่า ไม่ว่าไม่ว่าค่ะ
ขอขอพ่อพ่อแม่แม่ก่อนค่ะพี่ฝนคะกี่นาทีคะ
ทำอะไร ไป
นะครับสามตัวนี้นะครับสามซองเก้าสิบเก้าบาท
หมดหรือยังก่อนของหมดแล้วไหม
โอเคค่ะ
อ๋อหมดแล้วเหรอ
ผู้รู้ซิปหน่อยผู้ ซิปตก
หมดแล้วเหรอโอเคค่ะ
ไม่เป็นไรลูก อีกกี่นาทีอะอ๋อ อีกเอากดวางไปก่อน ห้าสิบสองวินาทีสุดท้ายนะคะ
กี่นาทีเนี่ย
สนุกไหมอยู่กับพี่
สนุกครับ
อยากมาอีกไหมอ่ะ
มาครับ
อาจารย์วันทิตาแล้วก็อาจารย์อะไรนะ
สุภกิจครับ
พรุ่งนี้อาจารย์ยกเลิกคลาสใช่ไหมคะ หนูจะพาอาจารย์ไปเลี้ยงอ่าชาบูอะค่ะ แบบว่าเยกยกเลิกคลาสทั้งห้องเรียนเลยได้ไหมคะอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์คะ
อุ้ยน้องแม่งอายัน
อาจารย์เบิ่งอยู่บ่
อายันเพิ่งอยู่บอว่ะ
มีเบอร์อาจารย์ไหม
<laughs> มันก็เกินปุย
กี่นาทีถึงนะ
ประมาณ
โอ้นานเกินไปอ่ะ
กำกำลังเร่งมา
ยี่สิบนาทีเลยเหรอ
ครับ
ทำไงกันเนี่ย
ให้ดูคุณพ่อกัน
โอ้ยหมดเวลา
เอาหมดเวลาหมดเวลาค่ะ เอาตะกร้าลงค่ะปรบมือทุกคน
ครับ
จบ พี่ขอดูยอดหน่อยนะ
ทำใจดีๆนะทุกคน
อุ้ยอันนี้
อย่าดม
เจ็ดล้านสองอ่ะ
เก่งมากอ่ะชั่วโมงเดียวอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรอะพี่
อืม
ทำเยอะ
ใช่
แต่ต้องพัฒนากว่านี้ครับ
น้องๆน่ารักมาก
โอ้ยทำได้ไหมคิดว่าทำได้ไหม
นะ
ต้องทำได้ครับ
ค่ะ
เออ
ถ้าอยากขายของปรึกษาพี่ได้นะ
ครับ
พี่ช่วยได้
เด็กๆน่ารักมาก
จริงเก่งมากเลย
ขอ
เว้ย
ไม่ว่า อุ้ยแฟนคลับไม่ว่าเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
พอผู้
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
เดี๋ยวเตรียมหมอนกับผ้าห่มไปในรถเลยนะเพราะว่ารับแน่
อยากฟังพู่กันร้องเพลงได้ไหม
อืม
ในระหว่างรอ
ได้ครับ
เพราะว่าปกติจะร้องทุกไลฟ์ใช่ไหมไลฟ์นี้อยากให้คนร้อง โอเคค่ะมาอยู่กับพี่ด้วย
เอากลาออกไหม กลาลองออกไหม
เอาเปิดตะกร้านี้ได้ไหมลูกค้าขอกันตั้งนานแล้วไม่ได้เปิด
ได้ได้เดี๋ยวเราเปิดแป๊บนึงให้น้องพู่กันร้องเพลงก่อน
นี่
อันนี้เก็บ
มีของเหรอ
มี
แก้วไปไหนอะ
อุ้ยปัง
เดี๋ยวก็จ่ายเอง
จ่ายเลย
โอน โอน
เอ็นดูน้องๆมา แพ็กกันสะบัดทำไงดีวะพรุ่งนี้
นั่นแหละเออทักหาคุณเจนก่อน
ตอนนี้เราขายของไปกี่บ้านอะ บี้เราขายของไปกี่บ้านทั้งหมด
ในนั้นดูได้
บี สามหมื่นสอง
กันเนอะ
อัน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 นี้คือชั่วโมงที่สองเหรอ
ใช่ค่ะเสร็จแล้วสามทุ่มครึ่งเดี๋ยวถ้าเรา
อันนี้กี่ชั่วโมงแล้ว
ก็ถ้าเราเลทไปอีกครึ่งนึงก็เราตีว่าน้องสองชั่วโมงก็เท่ากับครึ่งชั่วโมงห้าพันใช่ไหมเดี๋ยวเราต่ออีกครึ่งชั่วโมงเราก็ให้น้องเพิ่มอีกห้าพัน ต่อคน
นี่เรา
เขาให้ถึง
ไลฟ์ไปกี่ชั่วโมงแล้ว
สองชั่วโมงกับนิดๆน้องรับสองชั่วโมง
สองชั่วโมงแล้ว สองชั่วโมงสองหมื่น
ค่ะ เดี๋ยวให้แค่สี่ทุ่มพอน้องมีเรียนเช้าอาจารย์บันทิตารออยู่
งั้นเดี๋ยวครึ่งชั่วโมงหลังเนี่ยเขาขอ เปิดตะกร้านี้
อ่าแต่เขาเขาบอกที่เขาขอรอเพราะเขาขอรอลิ้นจีไงแป๊บนึงนะรอลิ้นจีมา ให้น้องคู่กันร้องเพลงกัน โอเคมาคู่กัน
ครับ
ในวิ